คลิปนี้เราจะไปทำงานกันนะคะทุกคน แต่งตัวแล้วนะ รอพ่อบ้านเอารถมารับค่ะ จะไปทำงานที่ตัวจังหวัดนครพนมนะคะ จะไปทำงานช่วยคุณสามีค่ะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มซักสโตเลย <laughs> คนอื่นเขาทำเสร็จหมดแล้ว เหลือแต่ของเราค่ะ เพราะว่าพ่อบ้านทำไม่เป็นเนาะ วันนั้นว่าจะสอนให้ แกก็แบบหลายเรื่องนะคะ แกก็เลยแบบว่า เออ ไว้ทีหลังเราค่อยทำ แต่วันนี้เริ่มวันแรกอาจจะทักทายเพื่อนๆช้า หรือว่ายังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าคนเราก็ต้องทำการทำงานอะเนาะ ทำงานส่งคลิปดูคลิปเพื่อนอะไรวนไปประมาณนี้นะคะทุกคน คืออยู่บ่คะ ใส่เสื้ออันพ่อบ้านนะคะ <laughs> ใส่เสื้อพ่อบ้านนะคะ ตัวใหญ่อ้วนมากเลยทุกคน โอ๊ย จะลดหุ่นก็ลดไม่ได้ ยิ่งลดยิ่งเพิ่มอะ น้ำหนักขึ้นเยอะมากเลย จากปีที่แล้วอะ ขึ้นแบบ 7-8 กิโลอะ ถ้านับจากปีที่แล้วนะ ถ้านับจากปีนี้ก็ขึ้นไปแล้ว 3 แบบคนละไซส์เลยอะ ปีที่แล้วกับปีนี้คนละไซส์เลยนะคะ เราขออนุญาตขึ้นรถก่อน โอเค สัมภาระ เอาเนาะ กระเป๋าโน้ตบุ๊ก ไปกันเลย อ้าว ฝนก็ทำท่าว่าจะตกนะคะ ครึ้มๆค่ะ ตัวนครน่าจะตกนะทุกคน วันนี้เราเริ่มต้นที่งานนครพนมเนาะ อันนี้กำลังยังไม่ออกจากปากซอยเรานะทุกคน บ้านเจี๊ยบติดทุ่งนา มันก็จะแบบซอยเล็กๆ แคบๆ แบบนี้แหละค่ะ พ่อค้า มาเบิ่งอันนี้ซะบ่ ของผู้ใหญ่ซะบ่ มาชม มาชม จะแวะเห็นไหมอะ ไปเอาเตอ
เอกสาร
แวะไปเอาเอกสารแป๊บหนึ่งนะคะ ที่บ้านแม่
หลังจากที่เราแวะเอาเอกสารเรียบร้อยนะคะ เราก็พร้อมเดินทางจ้ะทุกคน เราก็มุ่งหน้าสู่ตัวเมืองจังหวัดนครพนมนะคะ ไปทำงานจ้าทุกคน ไปทำงานกับพ่อบ้านเนาะจ้ะ ระหว่างทางเราก็ถ่ายรูปเก็บไว้นะคะทุกคน เราก็นั่งอยู่เฉยๆ เนาะ แล้วเราก็มุ่งหน้าไป อันนี้น่าจะถึงแถวๆ บ้านคาแล้วนะคะ ใกล้ๆ ถึงบ้านคาแล้ว มุ่งหน้าอำเภอศรีสงครามต่อไป อันนี้เขากำลังทำถนนนะคะทุกคนคะ กำลังทำถนนเนาะ เส้นนี้ เส้นไปทางนี้ค่อนข้างที่จะแคบนะคะทุกคน ระหว่างหมู่บ้านเจี๊ยบไปอำเภอศรีสงคราม มันจะเป็นถนนสองเลน เขาทำถนนนานแล้วนะคะ อันนี้ใกล้ถึงอำเภอศรีสงครามแล้วค่ะ เขากำลังขยายเนาะ ขยายด้านข้างออกให้มันเป็นสี่เลนนะคะ ดูน้ำนะคะ สภาพน้ำก็คือตอนนี้ลดลงแล้วนะคะ ที่จริงน้ำท่วมนะคะ บริเวณนี้ นี่เป็นแม่น้ำสงครามนะคะ ชื่อแม่น้ำสงครามนะคะทุกคน ก็จะไหลไปรวมกันอยู่ที่ลำน้ำโขงนั่นแหละค่ะ อันนี้กำลังข้ามสะพานไปถึงอำเภอศรีสงครามนะคะ นี่เราออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะไปอำเภอท่าอุเทนค่ะทุกคน ท่าอุเทนนะคะ อำเภอท่าอุเทนนี่เขาก็จะปลูกยาง ปลูกสับปะรด แคนตาลูปเยอะมากเลยนะคะทุกคน ทางผ่านเนาะ มันก็จะมีแบบจุดที่ให้เราซื้อของฝากของอะไรนะคะ เป็นสับปะรดนะคะ หวานมากเลยนะคะทุกคน เจี๊ยบชอบแวะเนาะ แต่ว่าพอดีขากลับนะคะ ขากลับมันมืดแล้วเนาะ เขาเก็บร้านก็เลยอดนะคะทุกคน นี่นะคน เป็นบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะ บรรยากาศดีๆ นะคะ บรรยากาศดีๆ ตอนไปนี่ก็ฝนทำท่าว่าเหมือนว่าจะตกนะคะ เหมือนว่าจะตก แต่ก็ยังฟ้าแจ้งอยู่เนาะ มาตกตอนช่วงเย็นๆ นะคะ ให้ดูบรรยากาศริมทางไปพลางๆนะคะ ทุกคนบรรยากาศดีสวยมากเลย เนี่ยนะอันนี้เขาก็กำลังทำไฟนะคะ เสริมไฟฟ้าให้มันสว่างสว่างเพราะตรงนี้มาทีไรมืดนะคะ ทุกคน นี่ทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะถึงอำเภอเมืองแล้ว ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะ อันนี้ถึงสะพานแล้วนะคะ ทุกคนตรงสะพานนะคะ ตรงสะพาน มิตรภาพแห่งที่3นะคะ ของจังหวัดนครพนม ผ่านแล้วผ่านสะพานมาแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่ทำงานเราเนาะ ยังไม่ถึงที่ทำงานนะคะ ทุกคน ไฟเขียวเราก็ผ่านไปนะคะ ผ่านไปเลย เนี่ยจ้ะทุกคนอันนี้เจี๊ยบก็ถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคะไปถึงก็ง่วงมากจะทำงานก็ง่วงเลยนะคะ ทุกคน มีใครเป็นเหมือนกันบ้างเวลาจะทำงานง่วงนะคะ นี่ อันนี้ออกมาพักนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปกับพ่อบ้าน2คนนะคะเผื่อจะเสร็จนะคะ ทุกคน เจ๊ไม่อยากจะพูดนะคะ มาถึงบ้านนี่แบบ คนเราอ่ะมันไปนั่ง ยองๆอ่ะมันก็เลยปวดขาเนาะ ก็ทักทายเพื่อนๆก่อนเพราะว่ารอพ่อบ้านไปเซ็นเอกสารเนาะ อันนี้พ่อบ้านก็กำลังคุยงานอยู่นะคะ ระหว่างที่เราพ่อบ้านไปเซ็นเอกสารเราก็แวะซื้อไอศครีมมะพร้าวอ่อนนะคะ ไปกินนะคะแซ่บมากทุกคนเจ๊มาทีไรเจ๊แวะตลอดเลยร้านนี้ชอบกินมากๆเลยจ้ะไอศครีมมะพร้าวอ่อนเนาะ มีถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ ของพ่อบ้านเจี๊ยบก็ซื้อเป็นน้ำมะพร้าวปั่นนมสดให้กินนะคะ อร่อยเหมือนกันเลยนะจ๊ะทุกคน นี่ แซ่บมากกินเสร็จแล้วก็นี่นะคะเผื่อจะได้กลับบ้านมืดมืดฝนมาด้วยเพราะว่าแวะไปหาญาติเนาะนิดนึงไปเขาก็เลี้ยงย่างหมูกันนะคะ อร่อยค่ะ กลับถึงบ้านเผื่อจะถึงบ้านเนาะมืดค่ำใช้เวลาเป็นชั่วโมงเนาะนะคะถึงเผื่อจะถึงบ้านเพราะบ้านเจี๊ยบกับที่ทำงานมันไกลค่ะ ไปถึงบ้านเราก็กินหมูกระทะกันต่อค่ะกับแฟนนะคะ2คนอร่อยมากๆเลยทุกคนเอ้ย คลิปนี้เจี๊ยบก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ ไปทำงานค่ะวันนี้เราก็กินหมูกระทะกันต่อค่ะ